ซึ่งกรณีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่ที่ถูกตั้งคำถามด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะคุณสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับเรื่องนี้เพราะว่ากระแสกดดันอย่างหนัก กดดันขนาดที่บอกว่า ให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยไล่คุณสมศักดิ์ออกไปเลยนะคะคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเวลาที่เราทำอะไรที่ดูดีมีราคาโดยขณะนี้นายกได้ตั้งกรรมการศึกษาแล้วและตนไม่อยากให้สัมภาษณ์ก่อนเพราะว่าจะเกิดความสับสนในรายละเอียดเพราะเรื่องพระราชกฤษฎีกามีรายละเอียดมากและหลายขั้นตอนอีกทั้งตนไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายขออภัยตนไม่มีพื้นทางกฎหมายพูดไปจะทำให้เกิดความสับสน
อืม
นักข่าวเลยถามว่าครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับท่านโดนการเมืองเล่นงานหรือเปล่าคุณสมศักดิ์ก็ ยกมือขึ้นปฏิเสธโบกมือปฏิเสธนะคะพร้อมกับว่าไม่ทราบ ส่วนนักข่าวก็ถามว่ามีกระแสข่าวว่าการเสนอลดโทษครั้งนี้มีการไปคุยกับคนแดนไกลและพรรคเพื่อไทยด้วยคุณสมศักดิ์ตอบเลยบอกว่าผมเป็นคนตรงไปตรงมาเรื่องแบบนี้ต้องทำอะไรที่ตรงไปตรงมาค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับคณะกรรมการที่ท่านนายกจะตั้งขึ้นมาเนี่ยนะครับอาจารย์พนุบอกทำงานใช้เวลาหนึ่งเดือน
ค่ะ
จะสามารถคลี่คลายเรื่องนี้ได้หรือไม่นะครับ
ค่ะ